จากการวิเคราะห์ข้อมูลล่าสุดของ Suzuki ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าให้จับตามองอย่างใกล้ชิด นี่คือความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญกับการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่พร้อมกันทีเดียวถึง สาม รุ่น นั่นก็คือ GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ GSX-R หนึ่งพัน รวมถึงรุ่น GSX-R หนึ่งพัน อาร์ รุ่นพิเศษ รุ่นที่ สาม ก็คือ V-Strom หกห้าศูนย์ นะครับที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาว่าจะเปิดตัวหรือไม่ในงานครั้งนี้ นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของ Suzuki ในระดับโลกกับการเปิดตัว GSX-R หนึ่งพัน ในงาน อี ซี เอ็ม เอ Show สองพันสิบหก และงาน Intermot สองพันสิบหก ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยเป็นการเปิดตัวควบคู่กันกับ GSX-R หนึ่งสองห้า และการเปิดตัวครั้งนี้ในเมืองไทยที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด นั้น จะเป็นการเปิดตัวพร้อมกันกับ GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งแฟนๆ Suzuki ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กต่างก็เฝ้ารอคอยกันมาอย่างยาวนาน Gixxer พัน หรือ GSX-R หนึ่งพัน ในครั้งนี้มาด้วยกัน สอง แบบครับ ทั้งแบบธรรมดา Standard และเวอร์ชัน R โดยรุ่น Standard นั้นมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย แรงม้า ขณะที่เวอร์ชัน R นั้นจะมี สองร้อยสอง แรงม้า ในออปชันและราคาที่แตกต่างกัน โดยราคาของ GSX-R หนึ่งพัน Standard นั้นคาดว่าจะมีราคาที่ต่ำลงกว่าเดิม ที่เคยตั้งไว้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Suzuki จะปรับราคาลงเท่าไหร่ ไปลุ้นกันที่งานมอเตอร์โชว์ครับ ซึ่งคาดว่าจะมีการปรับราคารถลงมาหลายหมื่นบาททีเดียว ส่วนเวอร์ชัน R นั้นนะครับก็คงจะมีราคาที่แพงกว่าปกติ เพราะว่าเป็นรุ่นสเปคเต็ม ออปชั่นเต็ม และก็มีแรงม้าสูงสุดที่มากกว่าใครถึง สองร้อยสอง แรงม้า เปรียบเทียบแรงม้าสูงสุดกับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นั้นมีเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า ซี บี อาร์ หนึ่งพัน อาร์ รุ่นใหม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า เอส พัน อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า ก็จะเห็นว่า GSX-R หนึ่งพัน นั้นมีแรงม้ามากกว่าใครเพื่อน เทียบเท่ากับ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน แต่ถ้าเป็น GSX-R หนึ่งพัน อาร์ สองร้อยสอง แรงม้าแล้วก็ต้องถือว่า Suzuki นั้นเปิดตัวครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าใครเพื่อนครับ และนอกจาก GSX-R หนึ่งพัน GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี แล้ว รุ่นที่ สาม ครับที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ก็คือ V-Strom หกห้าศูนย์ และ V-Strom หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งได้มีการเปิดตัวไปแล้วที่งาน Intermot ประเทศเยอรมนีวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา หลายคนที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์แนว adventure ต่างเฝ้ารอคอยมาอย่างยาวนานหลายเดือน และครั้งนี้ทุกอย่างก็เป็นไปตามความคาดหมายครับ V-Strom หกห้าศูนย์ โฉมใหม่ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับ V-Strom หนึ่งพัน windshield ด้านหน้านะครับสูงขึ้น เก้า มิลลิเมตร ปรับได้ สาม ระดับครับ ไฟหน้าตาเพชร สอง ดวงบนล่าง เฟรมอลูมิเนียมอลลอย เครื่องยนต์ V-Twin หกร้อยห้าสิบ ซีซี Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ท่อไอเสียดีไซน์ใหม่ผ่านมาตรฐานยูโรโฟร์และเมืองไทยของเราอย่างสบายๆ เน้นกำลังในช่วงกลางและช่วงปลายที่ดีขึ้น รุ่นใหม่นี้มี Traction Control สาม ระดับด้วยกันครับ เรือนไมล์ผสมวัดรอบแบบเข็ม redline อยู่ที่ หมื่น รอบต่อนาที มีบอกตำแหน่งเกียร์ วัดความเร็วแบบดิจิตอล มีวัดระยะทางนาฬิกา และอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ V-Twin ของ Suzuki นั้นจะแตกต่างจาก สอง สูบเรียงของ Kawasaki อย่างเห็นได้ชัด หลายคนบอกว่าโฉมใหม่นี้นะครับมีความเร้าใจมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะรุ่น เอ็กซ์ ที ล้อซี่ลวดนะครับให้ความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง ระบบเบรกหน้าหลัง เอ บี เอส มาตรฐานของยุโรปครับ ไปดูกันครับว่าที่มอเตอร์โชว์ครั้งนี้ Suzuki เปิดตัว สาม รุ่นราคาเท่าไหร่กันแน่ การฉลอง ห้าสิบ ปีของ Suzuki ในเมืองไทยจะยิ่งใหญ่แค่ไหนไปดูกันครับ